สวัสดีครับ ผมตูนครับ กลับมาที่ อี พี ที่ แปด นะครับ จากปัญหาที่เราพูดคุยกันเมื่อครั้งที่แล้วก็คือใน iPad เนี่ยดีไซน์หรือ Layout ที่เราทำมาเละทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้เราจะมาแก้ไข Layout ให้มันสวยงามแบบนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในเรื่อง Media Query แล้วก็การใส่คลาสเพื่อปรับ Layout ของตัว iPad นะครับ โอเค ถ้าอยากรู้ว่าทำยังไงติดตามได้เลยครับ ครับก็กลับมาดูอีกหน่อยครับ เมื่อกี้เราเจอปัญหาเรื่องเอ่อตรงนี้ฮะตัว header เนี่ยมันเปลี่ยนเป็น fix ใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวแพดตัวฮีโร่เราเนี่ยพื้นที่ข้างบนมันโดนบังไปอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องไป search ไปคำว่า hero นะครับ ใส่ padding นะครับ top สักเก้าสิบอ่ะแต่ว่าจะเห็นว่ามันยังไม่ลงเพราะว่าเข้าใจว่าไปติดโค้ดที่เราเขียนไว้ก็คือ พี ที ศูนย์ อ่ะโอเค ก็จะดูสวยขึ้นแล้วนะครับประมาณนี้ ทีนี้ตอนนี้ mobile กับ Desktop สวยละ ไปดูใน iPad นะครับ ค่อยๆดู ไปดูใน iPad ชึบปรากฏว่า iPad มีปัญหานะครับ Layout แปลกๆไป ถ้างั้นเนี่ยเราเริ่มจากตัวเมนูเนี่ยเราบอกว่า เอ็ม ดี ใช่ไหมครับ เอ็ม ดี คือ middle นะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนเป็น เอ็ม แอล จี นะครับ ให้ iPad เนี่ยไปใช้เมนูของ Mobile นะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนอันเนี้ยก็แก้นะครับปึ๊บปึ๊บเป็น แอล จี ให้หมดนะครับ โอเค ทีนี้ส่วนของ Hero ล่ะ แก้ยังไงดี เราอาจจะให้ตรงนี้เป็น แอล จี แล้วก็ call เอ็ม ดี เนี่ยให้เป็น เจ็ด call เอ็ม ดี เป็น ห้า call แอล จี เป็น หก อ่ะ แบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นข้างล่างเนี่ยมีปัญหาเรื่อง image size ที่มันใหญ่เกินไปใช่ไหมครับเอ่อจริงๆ ถ้าเกิดเราใส่จึ๊บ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 ตรงนี้ชึบอ่าเราก็อาจใส่อย่างนี้ได้นะครับ มันจะได้ใส่ว่า max width อ่ะมันอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่แบบนี้ อันนึง โอเค มันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดคิดว่า layout นี้มันดูแคบเกินไปก็ก็สามารถปรับได้นะครับ ปรับให้เป็นอาจจะเป็นสมมุติว่า แอล จี อันนี้เป็นนะถ้าอย่างนั้นอันนี้เป็นหกหกละกันนะอ่ะหกหกอ่ะลองเป็นหกหกก็ได้นะครับ ก็เป็น col แอล จี สี่ นะครับ แต่ เอ็ม ดี เนี่ยหกอ่ะไป col แอล จี สี่ เอ็ม ดี หก นี่ col แอล จี สี่ เอ็ม ดี หก หมดยัง โอเค อย่างนี้ อ่า อันนี้ก็ก็ยังโอเค ก็ยังสวยอยู่นะครับ เอ่อ ส่วนข้างล่างก็โอเค ตรงนี้เจอปัญหาเหมือนกัน ก็คือ image ล้นนะครับ ก็ใส่ image fluid ได้นะครับ ก็อยู่ที่ทีมรูปว่าหดชึบ อ่า อันนี้เหมือนกันครับ เป็น เอ่อ เป็น แอล จี แอล จี เดี๋ยวนะฮะ แอล จี สาม เอ็ม ดี หก อ่า แบบนี้ ฟึบ อ่า อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ดูโอเค นี่นะ iPad ก็จะดูพื้นที่กว้างขึ้นอีกหน่อย อ่ะ ข้างล่างนี่ เอ่อ โอเค ตรงนี้ใช้สามหรืออยากใช้หกก็ได้ เออ ใช้สี่หรือใช้หกก็ได้นะครับ ซึ่งเป็น layout นี้ก็ไม่ได้แย่ เอ่อ ต่อไปเป็น เอ่อ นี่ครับ เป็น ขอดูหน่อย listing เหรอ อ๋อ ข้อมูลมันยาวครับ อันนี้อาจจะใช้ต้องเป็นหกชึบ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  col แอล จี สี่ ครับ แต่ว่าอันนี้เป็นหก อ่า ลองดู โอเค อืม หรือว่าซ่อนอันอันนึงไปก็ได้นะครับ ซ่อนไปอันนึงก็ได้ อาจจะเป็นสมมุตินะครับว่าเอ้ยแบบนี้มันแหว่งแหว่ง layout มันหาย อาจจะเป็น display ของ เอ็ม ดี เนี่ย none นะครับ แล้วก็ display แอล จี box อีกทีหนึ่งอ่าแล้วใน mobile เนี่ยมันก็ยังแสดงอยู่นะครับ display box อ่าอย่างนี้สมมุติ โอเค แล้วก็ ตรงนี้นะครับ footer เกิดความยุ่งเหยิงระหว่างข้อมูลตรงนี้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยอาจจะต้องปรับนิดหน่อย ถ้าอย่างนั้นจะเกิดตรงนี้เป็น สิบสอง สี่สี่สี่ อาจจะช่วยได้ไหมเอ่ยสาม สี่ห้า อืม โอเค ถ้าอย่างนั้นนะครับ ตรง footer ตรงนี้นะครับ ก็เป็น แอล จี สาม ใช่ไหมครับ แต่อันนี้เป็น สิบสอง นะครับ แล้วก็พอ แอล จี สาม นะครับ อ่ะ สอง อันนี้เป็น สาม อันนี้เป็น สี่ คอ แอล จี สาม โอเค เท่านี้ จึ๊บ อ๋อ อันนี้เป็น ห้า สาม สี่ ห้า โอเค อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ดู โอเค ใช้ได้นะครับ หมู y ใช้ได้นะครับ ดูในนี้ โอเค พันยี่สิบสี่ นะครับ ไหน มีอันไหนเจ๊งมั่ง โอเค จะเจ๊งตรงนี้ ตรงนี้ โอเค ไม่งั้นนะครับ ส่วนที่เจ๊งเนี่ย ต้องเปลี่ยน แอล จี เป็น เอ็กซ์ แอล นะครับ extra large นะครับ อันนี้ โอเค อันนี้ก็จะได้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนตรงไหนเจ๊งอีก อ่ะ ตรงนี้ ชึบ อืม เดี๋ยวผมขอเช็คตัวอันนี้ก่อนนะครับ อันนี้อาจจะเป็น สาม ก็พอนะ สามเก้า น่าจะ สอง สองสิบ โอเค เอ่อไปข้างบนนะครับ เอ่อตรงนี้ ชึบนะครับ ตรงนี้เจ๊งอยู่นะครับ อาจจะต้องปรับตัว เอช หนึ่ง Hero ของเราเนี่ย ไปอยู่อันใหญ่นะครับ เพราะว่า ตัว นี้นะครับเป็น extra large อืม มันจะช่วยได้ แล้วก็ปุ่มชุดปุ่มนี้ ก็ไปอยู่ extra large ด้วย โอเค ก็ใช้ได้แล้วนะฮะ อันนี้เราจะเห็นว่าตรงนี้ล้นนะครับ ตรงนี้ล้น เอ่อ ตรงนี้ล้นเพราะว่าตัวนี้นะครับ ยู แอล แอล ไอ เราใช้พื้นที่เยอะมากนะครับ เอ่อ ขอตามหาก่อนนะฮะ นี่ อาจจะต้องปรับตรงนี้นะครับ ให้เหลือสักยี่สิบ โอ้ สามสิบ สี่สิบยังได้อยู่นะครับ โอเค โอเค ก็ประมาณนี้ได้อยู่นะ ประมาณนี้ อืม โอเค ซึ่งพอเป็น สี่สิบ เนี่ย อันนี้เป็น เจ็ดสิบ ก็มีแค่อันเดียวที่แก้นะครับ ชึบ โอเค ผมว่าตรง header ก็ดูใหญ่เกินไปนะครับ อันนี้อาจจะเหลือสักสาม สี่แล้วกัน โอเค แล้วก็ไป extra large เนี่ยให้เป็นเป็นห้า โอเค ก็ช่วยได้นะครับ ประมาณนี้ อ่า ตัวนี้ก็ได้ปกตินะครับ mobile อ่า ตัว desktop ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ ตอนนี้เราเก็บงานครบเรียบร้อยนะครับ mobile อ่า นี่สวยงามนะครับ กด นี่เจออีกอันนะครับ ตรงนี้ เอ่อ นี้นะครับ Z index Z index เราหายไปนะครับ ไปตามหา โอเค อ่ะ โอเค โดนบังละ เรียบร้อยนะครับ mobile เสร็จเรียบร้อยนะครับ แท็บเล็ตนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วทั้งแนวตั้งแนวนอนเก็บหมดนะครับ โอเค อันนี้คร่าวๆประมาณนี้ แล้วก็เดสก์ท็อปก็เป็นตามที่เราทำไว้ตั้งแต่ต้น โอเค สำหรับวิดีโอนี้นะครับ หลักๆคือเราไปเก็บงาน responsive นะครับ ก็คือไปเล่นกับ Media Query นะครับ รวมถึง class เอ็ม ดี แอล จี คือจริงๆมันเขามี เอส เอ็ม นะครับ มี M คือถ้าเกิดเราเขียน col นะครับ ยกตัวอย่างเช่น คลาสขึ้นมานะครับ แบบนี้ เราก็จะมีพวกคอลัมน์ คือถ้าเกิดเขียนแบบเต็มๆนะครับ คอลัมน์ยาว สิบสอง ก็คือตั้งแต่ mobile เนี่ยขึ้นไปคือ สิบสอง หมดเลยนะครับ แต่ถ้าเกิด ใหญ่ขึ้นกว่าตัว mobile ที่ small อันนี้เป็น small device นะครับ ที่ใหญ่ขึ้นมาของ col สิบสอง อีกหน่อยนึงนะครับ ก็สมมุติว่าเราบอกว่าให้เป็น สี่ แล้วก็มา medium เอ่อ medium device นะครับ medium device เป็น หก เอ่อแล้วก็ แอล จี อ่า large device เป็น หก แล้วก็ เอ็กซ์ แอล ก็คือ extra large นะครับ เป็น แปด สมมุติ อันนี้คือการเขียนแบบคลาสเต็มๆที่แบบ อ๋อ มองเห็นปุ๊บแล้วเข้าใจเลยว่าแต่ละไซส์เราวาง layout แบบไหน ซึ่งแล้วแต่ว่าบางคนอาจจะเขียนเต็มก็ได้ เมื่อก่อนผมก็เขียนเต็มแบบนี้นะครับ หรือว่าบางคนอาจจะใช้แบบผมก็ได้ เพราะว่าสมมุติว่าถ้าเกิดตรงนี้มันคือ สิบสอง หมดเลยนะครับ มันคือ สิบสอง หมดเลย นะครับ เราอาจจะลดรูปของมันเหลือแค่นี้เองนะครับ เพราะว่าตอนที่เราไม่เขียนมันคือเก็บ สิบสอง อยู่แล้วนะครับ แล้วอันที่ไหนเราไปเอาไปดักใน large กับ extra large มาปรับไซส์ปรับ layout มันนะครับ ก็อันนี้แล้วแต่นะครับว่าใครสนใจเขียนแบบไหน อ่ะ โอเค ก็คร่าวๆสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็จะยาวนิดนึงนะครับ เพราะว่าเรามาเก็บงานทางตัว mobile แล้วก็ตัว ตัวแท็บเล็ตนะครับ เดี๋ยววิดีโอถัดๆไปเนี่ยเราจะมีการแบ่งไฟล์แล้วเราอาจจะต้องใช้ พี เอช พี มาช่วยแล้วเรา include ไฟล์ เพราะว่าปัญหาคือเดี๋ยว header กับ footer มันจะอยู่ในทุกๆเพจนะครับ เราแก้ก็แก้ที่เดียวนะครับ จะปรับอะไรก็ปรับที่เดียวแล้วค่อยเอามา ใช้งานนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ใครสนใจหรือใครชอบนะครับ รบกวนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ใครมีข้อสงสัยหรือต้องการ สอบถามเรื่องไหนสามารถเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับโค้ดนะครับ ก็โค้ดกับตัวดีไซน์ก็จะอยู่ใน GitHub นะครับ เดี๋ยวผมจะ push ขึ้นไปให้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ